สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไซนอีกครั้งนะคะ กับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ ช่องโปรฟอร์ด by Nanny นะคะ เป็นช่องทางการซื้อขายรถยนต์ฟอร์ดนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ เซลแนนจัดบริการไฟแนนซ์และการส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเลย ลูกค้าทักหาเซลแนนได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือเซฟเบอร์นะคะ หรือทักผ่านทาง ไอ ดี Line ก็ได้เบอร์ของแนนนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N A N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็ท้ายคลิปจะมี คิว อาร์ Code ด้วยนะคะ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลแนนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะแนนอยู่กับอีกหนึ่งคันนะคะ กับรุ่นยอดฮิตของ Next Gen Ranger เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Next Gen Ranger Sport นั่นเองนะคะ เครื่องสองล้อนะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับชุดแต่งหน้า Raptor เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เซลแนนจัดตกแต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเลย ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้นะคะ เราแต่งออกมาแล้วหล่อเท่แค่ไหนนะคะ แล้วเหมือนเจ้า Raptor ตัวพี่เขายังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้มีการเพิ่มเติมนะคะ ตัวอะคริลิกด้านบนนะคะคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ ตัวอะคริลิกนะคะทำเป็นสีดำเงาสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวอะคริลิกลูกค้าสามารถ request เรื่องสีสันได้นะคะ อยากได้สีสันยังไงแจ้งได้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนกระจังให้ใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวกระจังทรง Raptor นั่นเองนะคะ ตัวกระจังเป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ งาสามมิติปั๊มนูนสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับแผงรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็รุ่นไหนที่มีตัวกล้องด้านหน้านะคะ เราจะมีการย้ายตำแหน่งตัวกล้องมาให้ที่ด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมไฟด้านบนนะคะ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี bar ตัวนี้เป็นค่าแสงสีส้มนะคะ ให้สามดวง หรืออยากได้แสงสีขาวแจ้งเข้ามาได้นะคะ เซลแนนจัดให้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่แนนแจ้งนะคะ ตัวนี้เป็นหน้า Raptor นั่นเองนะคะ เราก็เป็นการขึ้นรูปชิ้นงานใหม่ ก็ถอดกันชนออกเลยค่ะ แล้วก็กันชนขึ้นมาใหม่ค่ะ เป็นทรง Raptor แบบพี่ใหญ่ใหญ่ของเรานะคะ ตัวแข้งด้านล่างนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะคะ หรืออยากได้สีบรอนซ์เงินหรือสีสันยังไงแจ้งได้นะคะ ตัวหน้า Raptor เขานะคะ ก็จะมีในส่วนของกันชนที่แสั้นขึ้นมานะคะ ก็ทำให้หน้ารถนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูดุดันนะคะ แบบพี่ Raptor เขานั่นเองนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ จะมาพร้อมกับชุดไฟด้านหน้าที่เป็น แอล อี ดี Reflector อยู่แล้วนะคะ ให้ค่าแสงสีขาว แล้วก็มีตัว C นะคะ ที่เป็นไฟ Daytime Running นะคะให้เอกลักษณ์ของรุ่น Next Gen เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ให้ค่าแสงสีขาวนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี และก็จะเป็นไฟช่วยเลี้ยวด้วย ในกรณีที่ลูกค้าหักพวงมาลัยไปด้านขวานะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างจะทำงานด้วยนะคะ ก็ทำให้ทัศนวิสัยในส่วนของการขับขี่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนำเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นซุ้มล้อโป่งนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ มีซีลยางกันรอยเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้ว ซุ้มล้อ request เรื่องสีสันได้นะคะ อันนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ยึดน็อตเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ก็ทำให้ตัวรถนะคะดูล่ำขึ้นนะคะ เพื่อให้รับกับล้อแม็กที่นายมีการอัปเกรดให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ ของล้อแม็กนะคะนั่นก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะ จากเดิมนะคะ รุ่นสปอร์ตจะเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะนั่นก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายออฟโรดสีดำแบบนี้เลย ในส่วนของลายล้อแม็กนะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตลายให้ลูกค้าเลือกตลอดนะคะ มีลายใหม่ๆเข้ามาเราก็จะมีการอัปเดตให้ลูกค้าดูด้วยสำหรับคันนี้เป็น ยี่สิบ offset ลบ ยี่สิบสี่ นะคะ มีความลึกเข้าไปนะคะสำหรับ offset ก็คือความลึกของตัวล้อแม็กนะคะ อยากได้มากนะคะ ก็จะล้อล้นๆปิ้งๆ ก็จะเป็น off ลบ สี่สิบสี่ นะคะ หรือลบ ยี่สิบสี่ ก็จะพอดีซุ้มทรงสวยๆ แบบนี้สำหรับตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นสีดำ flat black นั่นเองนะคะ ก็จะมีความเงากึ่งดำกึ่งด้านนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รัดมาพร้อมกับยางซูเมกนะคะ ซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ หรืออยากจะใส่เป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เซนก็จัดให้ได้นะคะ จัดทรงเวกาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยกรถขึ้นไป สอง นิ้วนะคะ พร้อมกับเปลี่ยน sway bar ให้เรียบร้อยแล้ว ทรงรถสวยมากๆนะคะ รับกับด้านหน้าที่เป็นหน้า Raptor นั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อให้มีความเหมือนเจ้า Raptor จริงๆนะคะ เราก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวสกู๊ปด้านบนนะคะ ตัวสกู๊ปเป็นทรง Raptor เลยนะคะ ติดสองฝั่งด้านหน้าของตัวฝากระโปรงนะคะ เป็นสีดำด้าน อันนี้เป็นงานติดตั้งนะคะ ติดเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้ก็ติดไปที่ฝากระโปรงนะคะ เก็บด้วยกาว สาม เอ็ม พร้อมยิงซิลิโคนเก็บชิ้นงานให้นะคะ แต่สำหรับเจ้า Raptor จริงๆ เขาจะเป็นการเจาะที่ฝากระโปรงนะคะ อันนี้เป็นงานติดตั้งเพื่อความสวยงามและให้เหมือนกับพี่ Raptor นั่นเองนะคะ ด้านหน้านะคะ ภาพรวมนะคะ เหมือน Raptor มากๆนะคะ สวยมากๆนะคะ ดุดันจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของแก้มข้างของรุ่นสปอร์ตนะคะ เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นสีกาไฟอันนี้จะบ่งบอกบ่งบอก ดี เอ็น เอ ของเขานะคะ ที่เป็นในส่วนของรุ่นสปอร์ตเขานะคะ แล้วก็เจาะจริงระบายความร้อนที่จริงนะคะ ในส่วนของครอบกระจกค่ะ เป็นสีกาไฟนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ด้านบนลูกค้าสามารถเพิ่มเติมในส่วนของราวหลังคาได้นะคะ แต่ถ้าเป็น ในส่วนของรุ่น Raptor จะไม่มีราวหลังคา คันนี้ก็จะไม่มีการติดตั้งนะคะ ก็จะให้เหมือน Raptor มากที่สุดนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้าคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ ดูมืดๆแบบนี้สวยๆรอบคันเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้าแล้วนะคะ คิ้วกันสาดงานแนบของรุ่นเขานะคะ เป็นรุ่น Ranger เลยนะคะ สีดำเงาสวยแบบนี้เลยทั้ง สี่ ประตูนะคะ แล้วก็เบ้ากันรอยติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชายบันไดนะคะสปอร์ตนะคะบ่งบอก ดี เอ็น เอ ของความสปอร์ตเลยค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เป็นลอนกันลื่นขนาดใหญ่นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นชายบันไดเดิมที่มากับตัวรถนะคะ รับน้ำหนักได้ดี หรืออยากจะปรับเป็นในส่วนของชายบันไดเหล็กแจ้งได้นะคะ ก็มีให้เลือกหลายทรงเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็มีการเพิ่มเติมนะคะ ให้รถดูดุดันและแข็งแกร่งนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของ roll bar นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander นะคะ ทรงขายาว สีดำ powder coat แบบนี้เลยนะคะ ยึดติดนะคะที่ท้ายกระบะนะคะ นี่ยึดติดจริงๆนะคะ เจาะจริงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงเลยนะคะ สีดำ powder coat แบบนี้ หรืออยากได้แบรนด์ไหนแจ้งได้นะคะ ในส่วนของ roll bar มีหลายทรงเช่นกันนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับท้ายนะคะ เราเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวสติกเกอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้คำว่า Ranger นะคะ พาดไปที่ฝั่งสองฝั่งท้ายกระบะนะคะ หรือลูกค้ามีลายที่ชอบนะคะ อยากได้ลายสติกเกอร์แบบไหนแจ้งได้นะคะ มีชื่อร้านข้อความนะคะ หรือชื่อของลูกค้าเองก็สามารถออกแบบมาติดที่ตัวรถได้นะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งได้เลยค่ะ สีสันยังไงแจ้งได้ มีทีมสติกเกอร์ออกแบบให้กับลูกค้าก่อนที่จะติดตั้งแบบนี้นะคะ ด้านท้ายเป็น ดี เอ็น เอ ของรุ่นสปอร์ตเลยค่ะ จะมีอะคริลิกด้านท้ายคำว่าสปอร์ตนะคะ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขานะคะ หรืออยากจะเพิ่มเติมที่เป็นในส่วนของตัวข้อฝาท้ายก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ที่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี แจ้งได้ นั่นติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ เขาจะมีกล้องถอยหลังนะคะ ฝังไปที่โลโก้ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นสปอร์ตนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงแล้วด้วย ให้มาตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเลยนะคะ ในส่วนของกันชนหน้าที่มีการถอดนะคะ เราก็คืนให้กับลูกค้านะคะ ก็จะใส่ไปที่ด้านท้ายให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ไปดูภายในสำหรับรุ่นสปอร์ตบ้างนะคะ ว่าภายในหรูหราและสปอร์ตสมชื่อเขาไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ภายในรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวคอนโซลแผงคอนโซลนะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีกาไฟนะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะคะ มาพร้อมกับจอกลางขนาด สิบ นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ หน้าจอหลังหน้าปัดขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นดิจิตอลกราฟิกสวยๆเลย ใบปัดน้ำฝนออโต้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะคะ ก็ตัดแสงออโต้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของสปอร์ตเลยนะคะ จากสกรีนคำว่าสปอร์ตนะคะ ที่ตัวเบาะด้วยนะคะ เกียร์ออโต้หก speed นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถปรับ manual ได้ด้วยนะคะ จะมีปุ่มบวกลดที่หัวเกียร์ มีแท่นชาร์จแบบ wireless ไร้สายนะคะ แล้วก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดนะคะ ลากพ่วงหรือถนนลื่นนะคะ ที่ให้มาเลยสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับกุญแจ Smart Keyless ด้วย เพียงแค่ถือกุญแจไว้ที่ตัวนะคะ กดล็อกรถที่ประตูได้เลยนะคะ ตัวรถจะทำการล็อกรถเลย กดล็อกนะคะ เพียงแค่ล้วงมือเปิดที่ประตูได้เลยด้วย แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Push Start แล้วก็สามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ ทางมือถือนั่นก็คือผ่านทางแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองนะคะไฮเทคมากๆนะคะ กับราคาค่าตัวไม่ถึง หนึ่ง ล้าน แล้วก็การตกแต่งให้เป็นหน้า Raptor แบบนี้นะคะ คุ้มค่าตัวคุ้มราคาจริง ๆนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลย เบอร์ของแนนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ สี่ หก สี่ สอง สาม หก สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ E A R L underscore ค่ะ N N เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็ท้ายคลิปจะมี คิว อาร์ code ด้วยนะคะ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโปรฟอร์ดบานานี่ไว้ด้วย คลิปหน้านะคะจะมีการตกแต่งสวยๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ มาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมอีกค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Tick tock, all stop.